สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ เป็นคลิปของการเปิดตลาดนะคะก๋วยเตี๋ยว1 บาทวัดหนองกระทุ่มนะคะ หลังจากโควิดผ่านไปนะคะ เริ่มปฐมบทเริ่มใหม่กันนะคะ กับก๋วยเตี๋ยว1 บาทที่วัดหนองกระทุ่มนะคะ ก่อนไปดูก๋วยเตี๋ยวนะคะ พามาดูผักนะคะ ผักปลอดสารมาตรฐานส่งออกนะคะ ของสวนสมรมของเรานะคะ วันนี้ก็มาขายอยู่ที่วัดหนองกระทุ่มกำแพงแสนนครปฐมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวของวัดนะคะ แล้วก็อุดหนุนผักปลอดสารมาตรฐาน ความปลอดภัยส่งออกนะคะ ที่วัดหนองกระทุ่มได้นะคะ วันนี้เรามาขายอยู่ที่วัดนะคะเสาร์อาทิตย์และทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ มาอุดหนุนชาวบ้านเกษตรกรที่ขายผักบ้านๆได้นะคะ ตรงนี้ของพี่เขาก็จะมีผ้าไทยๆนะคะ อุดหนุนผ้าไทยนะคะ แม่ค้าก็สวยนะคะนี่นะคะ พาไปดูบรรยากาศนะคะ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นใหม่นะคะ นี่นะคะ ต้นไม้ดอกไม้ก็มีนะคะ มีผักนะคะ เป็นตลาดเล็กๆนะคะ แต่อบอุ่นนะคะ มาแล้ว ได้อิ่มบุญนะคะ แล้วก็ได้อิ่มใจมีขนมด้วยนะคะ มีขนมนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ มีทั้งผักมีทั้งขนมนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็มีคนมาทานแล้วนะคะนี่นะคะ การันตีความปลอดภัยของวัดนะคะ กินแล้วปลอดภัยนะคะ ปลอดจากโควิดด้วยนะคะ นี่นะคะ safe ทุกคนให้เลยนะคะ มีมาตรการแบบปลอดภัยนะคะ การันตีโดยวัดนะคะ การันตีนะคะ ปลอดภัย นี่นะคะ ใครอยู่ละแวกใกล้ ๆนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์หยุดนักขัตฤกษ์นะคะ มาได้นะคะ อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจนะคะ อิ่มท้องด้วยนะคะ ที่วัดหนองกระทุ่มกำแพงแสนนครปฐมนะคะ มากันเยอะๆนะคะ ช่วยอุดหนุนวัดนะคะ แล้วก็ช่วยอุดหนุนเกษตรกรนะคะ มีของกินเยอะแยะเลยค่ะนะคะ โอเค ฝากด้วยนะคะ วันนี้ เสาร์แรกนะคะที่เริ่มเปิดนะคะ หลังจากวิกฤตโควิดผ่านไปนะคะ เชิญทุกท่านมาอุดหนุนนะคะ มาทำบุญกันด้วย แล้วก็ได้อิ่มท้องกันด้วยนะคะ แล้วก็ได้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แล้วก็ผักพื้นบ้าน แล้วก็พวกอาหารอะไรพวกนี้ที่วัดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เชิญนะคะ สวัสดีค่ะ